7ก็หายคนหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุยร่มเล่นเซต2นะเล่นเซตฮิวอย่างเดียวนะครับ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย6 7 8ได้ธงแล้วไหลมากลางเลยนะ ถ้าธงเปลี่ยนสีแล้วไหลมาเลย
โอเคค่ะ 6 7 8ยังโล่งมากเลย
เล่นในวงนะเล่นในวงเล่นในวงไม่ต้องออกข้างนอกเล่นในวงมาคุมกลางอย่างเดียว
ไปไหลกลางค่ะ
เข้ามากลางเลยเข้ามากลางเลย6 7 8เข้ามากลางเลย เฮ้ย ขึ้นสอง ขึ้นซ้ายขวาเลยนะธงกลางอ่ะ ไม่ต้องเล่นนอกวงนะ
ตีในวงนะคะไม่ต้องตามออกไปนะ
เนี่ย damage heal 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 ยาจกเล่นเซต2นะครับ ยาจกเล่นเซต2นะ ดันกลางให้ไหวดันกลางให้ไหวดันกลางให้ไหวธงเราสีชมพูคะแนนนำอยู่
โอ้ยหนัก ตีหนักมาก
เล่นข้างในธงอย่างเดียวเล่นข้างในธงเดียวไม่ต้องออก ธงเปลี่ยนสีหรือยังฝั่งนู้น เฮ้ยกลับไปกลับไป6 7 8กลับไป
กลับค่ะกลับค่ะ6 7 8กลับซ้าย
6 7 8กลับไปเลย6 7 8กลับ กลับธงไปกลับธงไป
โดนดัก
ตึงว่ะ คะแนนมันไล่มาแล้ว
6 7 8กลับมาทางซ้ายหมดยังคะ เยอะมากเลย
กลับเลย6 7 8กลับเลยกลับธงเดิมเลย
6 7 8กลับทางเดิมนะคะ ทำไมคนน้อยจัง โอ้ย
6 7 8คนน้อยเหรอ ไหวปะ
ไม่ใช่ ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะกัน
ฝั่งนี้มันก็บวกกันเดือดเหลือเกิน เฮ้ย1 2
6 7 8คือไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่แบบ
3 4 5เล่นกลางไป1 2โยกไปช่วยธงก่อน เอาธงก่อนแล้วกลับ6 7 8กลับมา6 7 8กลับมาเล่นที่เดิมครับ6 7 8กลับมาเล่นที่เดิมเร็วๆ
เล่นในธงนะคะ6 7 8ยังไม่ต้องไปนะ เฮ้ย
ไปไปไป
อะไร
เนี่ยธงจะเปลี่ยนป่าวะธงกลางว่าไงวะ กลางจะเปลี่ยนว่าเอากลับกลับกลับ
6 7 8 ได้ธงแล้วแต่ว่าคนยังอยู่
1 2 กลับ 6 7 8อยู่ที่เดิม1
สองกลับไปเลย
2กลับ1 1 2กลับกลางเลย6 7 8อยู่ที่เดิม เสียเนี่ย มาไม่ครบด้วยนะ
โอเคได้ของละคนมันเริ่มไปแล้วค่ะ678
เล่นกลางแล้วคนมาเล่นกลางแล้ว678อยู่ที่เดิมไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้เฝ้าไว้
โอเคค่ะ
กลางเล่นไหวอยู่เดี๋ยวไม่ไหวแล้วบอก ที่มันเล่นแปลก
อยู่ข้างในนะคะไม่ต้องตามค่ะ
ไม่ต้องตามครับเล่นในวงบวกในวงอย่างเดียว
มันไม่เข้ามาก็ปล่อยมันยืนตรงนั้นน่ะไม่ต้องตามมันไป
คะแนนเรานำอยู่200อะ ไม่ได้เหี้ยแพ้ถ้าแพ้ตกรอบ ถ้าแพ้ตกรอบ ถ้าแพ้ อาทิตย์หน้า เราไม่ได้ขึ้นไปเล่นสายบนนะ เต็มที่เต็มที่
กลางเป็นไงบ้างคะพี่
กลางได้อยู่ครับกลางได้อยู่กลางเล่นได้กลางเคลียร์ได้กลางเล่นได้อยู่
งั้นเดี๋ยวนี้เฝ้าก่อนมันมาต่อประมาณ 4-5ตัว
เฝ้าเลยเฝ้าเลยเฝ้า มันเจาะไม่ได้
หนึ่งไปตามแฮะ
เราคืนไม่ได้ เรากลางคืนไม่ได้มันก็แพ้กลางคืนไม่ได้มันก็
678เริ่มมาเยอะอีกแล้ว
678ถ้าไม่ไหวรีบบอกนะ อีก5 นาทีเดี๋ยวอีก5 นาทีจะ ดันออกเข้ามาเล่นข้างในครับเข้ามาเล่นข้างใน
อ๋อ
เข้ามาเล่นข้างใน
ยังยืนได้อยู่แต่เริ่มเยอะแล้ว
678ว่าไง
เอ้ยธงเปลี่ยนสีแล้วมันมาเยอะ
12มา 12มา12มา12โยกมา12โยกมาช่วย 678ครับ
ดูไม่ได้
เฮียธงเสียว่ะธง12โยกมาช่วย678หน่อยเร็ว
ยืนได้อะแต่ดันมันออกไปไม่ได้อะ
ๆ
ตอนเนี้ย
เข้ากลางแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่ดูเฮ้ยเฮ้ยกลางได้อยู่กลางได้อยู่กลางธงยังไม่เสีย เอาธงนี้ให้ได้
มีคนออกตี56อ่ะ
ค่ะ 56ออกไปอีกคนนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
เน็ตอาจจะหลุด
โอเคได้ธงแล้ว
โอเคโอเค 12กลับ12กลับกลางเลย
โอ๊ย
678อยู่ที่เดิม678อยู่ที่เดิมเล่นไว้เล่นไว้
โอเคค่ะ
เล่นไว้พยายามเคลียร์ไว้ วิ่ง
โอ้ยตายอีกแล้ว
กลางมากลางมากลางมา กลางมันดันเข้าดันกลางกลางดันเข้า ตีนี้แม่งเราขยับแต่ดันไม่ได้678ยังมีอยู่ปะ
678เริ่มล่วงสองสามคนแล้วตอนนี้หนูตายแล้ว
ฝั่งนู้น เฮ้ยตีเราไปยึดธงมันเหรอ ตีเลทไหนอะเราไปยึดธงมันฝั่งนู้นอะ
ที่ไหนเหรอเดี๋ยวนะ โอ้ย678มันเยอะแล้วค่ะเต็มเลย
อืม เล่นดี
คนตายหมดแล้ว
678เยอะปะ
เยอะมาก กำลังพยายามเคลียร์อยู่
ไปช่วยหน่อย12ไหม
มันวิ่งวิ่งกลับไปกลางแล้วอ่ะไอ้ตรงที่มาตรงเนี้ย
เราต้องได้บอส
เราจะไม่มีเวลาออกไปตีบอสดิพี่
โอเคได้ธงคืนแล้วค่ะ
ไป 678ได้ธงคืนแล้วกลับกลางครับ12กลับกลาง ยังได้อยู่ ห่างกัน200ถ้าฝั่งนู้นหมดรีบบอกนะไอ
โอเคค่ะ
พวกมันอะหมายถึง ถ้าพวกมันหมดอะ
พวกมันตอนนี้เหลือแค่สองคนที่เห็น
กันไว้กันกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะดันแล้วเดี๋ยวจะดันแล้ว ไม่หมดเลย มาดิมาดิมาดิ
มีมาจ่อๆอยู่คนนึงแต่ไม่กล้าเข้า
ไว้ตรงกลาง
พวกมันหมดแล้วมีคนเดียว
กลับมา
กลางกลางกลางตึงเลย
678มาช่วยกลางหน่อย 678มาช่วยกลางหน่อย678มาช่วยกลางเลย
กลางตึงเลย
โอเคค่ะ 678 ช่วยกลางค่ะ
แต่พอดันได้ มันดันเข้ามาไม่ได้เท่าไหร่พอชนได้อยู่
50วิ เดี๋ยวจะดันสวนไปธงฝั่งนู้นนะจะดันไปสวน678มายัง678มายัง
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาดันสวนเลยดันสวนเลยดันสวนเลยผมจะขึ้นบอสแล้ว50วิ10วิบอสเกิดดันสวนดันไปธง
678 มาแล้วค่ะ
ดันได้เลยดันได้เลยดันได้เลย
ไม่ได้
ดันไปขวาได้ดันไปขวาได้กลางอ่ะ
มาผมวิ่งมาแล้ววิ่งขึ้นหน้ามาแล้ว
ระวังมันสวนเข้ากลางนะ
โอเคเดี๋ยวดูให้ค่ะกลาง
ฝั่งนี้ไม่
678ดูกลางก่อนนะ เดี๋ยวฝั่งนู้นเป็นไงบ้างฝั่งนู้นธงหายแล้วค่ะ
โอเคครับกำลังเข้าตรงขวานะ
เอาไงอะ หรือเฝ้ากลางก่อน
เข้ากลางก่อนนะครับเดี๋ยว
โอเค
เอาส่วนหนึ่งของหนึ่งของสามมาช่วย
ไปกลับกลางกลับกลางเลย
โอเค
กลับกลางเลยกลับกลางเลย กลับกลางให้หมด
โอเคเราได้แล้วได้แล้วกลับเลยกลับเลยได้แล้วกลับเลย คนที่อยู่ตรงขวากับกลางเลยนะครับ
ดูคนก่อน
ที่อยู่ตรงขวากับกลางเลย
เล่นกลางไว้นะ เล่นกลางไว้ไม่ต้องตามมาเดี๋ยวผมวิ่งดูบอสก่อน
เล่นขอบวงก็ได้นะครับดันไม่ให้มันเข้ามา
บอสมาแล้ว
ธงซ้ายคนเต็มเลยอะพวกมันอะ
ปล่อยมันไปเลย พวกมันยังไม่ทำดี
มันดันมาจากตรงซ้ายนะครับเยอะดันมากลาง
เล่นกลางไว้เล่นกลางไว้ก่อนเล่นกลางไว้ก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโดน
เฮ้ย678กลับธงเดิมเฮ้ยไม่678ไปธงขวาเลย678ไปธงขวา
โอเคค่ะธงขวานะ
ธงขวาธงขวาฝั่งกลมอ่ะ
678ไปธงขวาค่ะ
เออ เคลียร์จุดนี้ให้หมดก่อนจุดนี้ให้หมด อันนี้หมด678ไปธงขวาเลยครับ
ไปเลยค่ะวิ่งไปเลย
1 2 3 4 5ดันออกมา1 2 3 4 5ดันธงซ้าย1 2 3 4 5 ดันธงซ้าย
ดันแล้วดันแล้วดันแล้ว
ออกมาให้หมดเลย1 2 3 1 2 3 4 5ดันธงซ้ายเลย เร็ว
ดันเลยดันเลยดันออกไปเลยครับดันออกไปเลยมีช่องว่างแล้ววิ่งไปเลยไม่ต้องตี มีช่องว่างแล้วเข้าเลยนะครับไม่ต้องตีไม่ต้องตี
แม่งไล่มาแล้ว
678อยู่ธงขวานะคะ
โอเคโอเค678อยู่ตรงขวาสวยเฝ้าไว้
โอเคครับกลับเลยได้แล้วกลับเลย กลับกลางเลยครับได้แล้วกลับกลางเลย
กลับกลางเลยกลับกลางเลย
มันสวนเข้ากลางแล้วมันสวนเข้ากลางแล้ว
กูไปบอส 9
โอเคกลับกลางกลับกลางค่ะ678กลับกลางค่ะ
เข้ากลางใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1 2 3 4 5ขึ้นบอสเลย1 2 3 4 5ขึ้นบอสเลย หัวแต้มเร็ว
1 2 3 4 5นะครับขึ้นบอสเลยเพราะพวกมันไปบอสเยอะแล้วตอนนี้
ทันไหมเนี่ย
ขอแรง1 2 3 4 5นะครับตีเลทไปบอสเลยนะครับ
บอสอยู่ไหนวะมาลากบอสไปไหนวะ
ขี่มาได้ขี่มาเลยชนแม่งเลยครับ
ลากบอสไปไหนวะเข้ามาเข้ามาเข้ามามันเอาบอสอยู่มันเอาบอสอยู่
ตัวนี้มันลากไปริมมันลากไปริม มันลากไปริมเบียร์มันลากไปริม
เคลียร์ให้หมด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  บอสเสียบอส
มาบวกข้างในค่ะ ไม่ต้องออกไปค่ะ
ธงกับธง
678อยู่ข้างในธงไว้นะ
กับธงกับธงเสียบอสเสียบอสแล้วกลับธงเลยกลับธงกลางเลย
กลางโดนแล้วค่ะ
ครับกำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
6 7 8ไปธงขวาเลย
แต้มสูสีมากเลย
678ย้ายไปทางขวานะคะ ตรงที่ไปมาเมื่อกี้ วิ่งเข้าไปสู้ในวงค่ะ ไม่ต้องสู้ข้างนอก
มีเปล่า
678เข้ามาเลยค่ะ
พยายามดัน ให้มันเข้าวงแค่นั้นพอครับ
เฮ้ย 1 2 3 4เล่นกลางไป5 6 7 8ไปขวาเลย5 6 7 8ไปขวา5 6 7 8นะไปขวาให้หมด1 2 3 4เล่นกลาง
มันไม่ดันกลางบอกเลย
ถมหน่อยถมหน่อย 5 6 7 8หน่อย
9678มันเยอะมากเลยค่ะ ตรงขวา
ธงขวาใช่ไหม ธงกลางพอยิงกันได้เดี๋ยวไปขวาเลยครับไปขวาเลย เอาตีไหนไปเบียร์ขวา
1 2 3 4ไปฝั่งนู้นเลย1 2 3 4วงฟ้ามัน ปล่อยกลางเลยปล่อยกลางเลย ฝั่งนี้ได้ผมแล้ว ได้ยังได้ยังได้ธงยังได้ธงแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กลับ ได้ธงแล้วกลับกลาง ฝั่งนี้ได้แล้วได้กี่ธงตอนนี้ ได้กี่ธง ธงไหนเป็นสีฟ้าไปเลยธงไหนเป็นสีฟ้ารีบไปเลยรีบโถมเลย
ผมเอาแต้มก่อน
เออโถมแต้มก่อนโถมแต้มคืนก่อนห่างกัน100
ไปค่ะไปธงซ้ายค่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
โอ๊ย
ไปครับใครที่อยู่ขวานะครับโถมไปซ้ายได้ไปซ้ายเลยนะครับ
โดน ไปเลยค่ะวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยไม่ต้องตีกับมันวิ่งเลย
ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
ได้ปะ เอาธงฝั่งสีฟ้าให้เป็นชมพู เที่ยไม่ทันแล้ว
แต้มตามว่ะ ไปซ้ายไปซ้าย
ไปซ้ายเลยค่ะเข้าซ้ายไปเลย
เข้าซ้ายไปเลยนะครับไม่ต้องยิงตีนะครับเข้าธงเอาธงเอาธงก่อน
6 7 8มาเล่นทางขวา1 3 4 5กลับกลาง
ไปค่ะย้ายไปทางขวาค่ะ
ไปทางขวา1 3 4 5กลับกลาง
678ออกไม่ได้อะ
บวก บวกอย่างเดียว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 7 8ทางขวา1
678ใครที่ออกได้ไปทางขวาเลยนะคะ
100เดียวไอ้ แหมอะไรเนี่ย แพ้เหรอ
โอ้ย
แต้มตามว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ้วอลแรก
มันได้บอสใช่ไหมแม่งลากไปนะ
ได้600เขาโชคดีกว่าไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
ได้อยู่ได้อยู่